เน้นสะบัดข้อมือนะครับ
สาธิตการจับสามขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ1 2 3ขาไหนก็ได้นะครับ จับนะฮะใช้ข้อที่1ข้อที่2นะครับ ใส่ไปนิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องกำเยอะนะฮะ ดันไม่ให้สุดมาที่หลังมือเลยนะครับ ดันให้สุดให้ติดเลยนะครับ แล้วก็หักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือออกไปแรงๆในระดับสายตาเน้นข้อมือนะครับ มาแล้วสวยๆปึ๊บอีกรอบ ปั๊บโอเค จับนะครับ963 สามขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ
เน้นสะบัดข้อมือนะครับ
ตัวเดิมลายเดิม964 สามขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมครับ965 สามขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมครับ966 สามขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมครับ967 สามขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ รอบนะครับ สะบัดข้อมือเป็นหลักนะครับ ในรุ่นเทรนเนอร์ไม่ต้องใช้แรงขว้างนะฮะตัวเดิมครับ